ครับสวัสดีครับ สำหรับท่านที่ถูกธนาคารฟ้อง ให้จ่ายเงินตามบัญชีเดินสะพัดหรือบัญชี OD นะครับแต่ว่าต้องการจ่ายหนี้น้อยลงเนี่ย นะครับในเวลาที่ถูกฟ้องดำเนินคดีมาแล้วเนี่ยนะครับ ต้องทำคำให้การนะครับไปในตามแนวทางที่ ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ในเรื่องแรกครับ เป็นเรื่องของ การที่ทางจำเลยนะครับจะต่อสู้ไปในทำนองที่ว่า โจทก์ก็คือธนาคารเนี่ยไม่มีอำนาจมาฟ้องเพราะว่าใช้สิทธิ์ไม่สุจริตนะครับในเรื่องนี้นะครับก็เคยพบเจออยู่ครับกรณีที่ธนาคารเนี่ยนะครับ หลังจากที่ทางจำเลยก็คือตัวลูกหนี้เนี่ยผิดนัดจ่ายเงินแล้วเนี่ยนะครับ ก็ หลังจากจำเลยได้รับหนังสือทวงหนี้แล้วก็ชำระกลับมาครับแต่ว่าเป็นการผ่อน แบ่งจ่ายมาเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งทางธนาคารก็ยอมรับเงินผ่อนอันนี้ครับแต่ว่าสุดท้ายก็ยังนำ หนี้เนี่ยมาฟ้องต่อศาลอยู่ว่าขอให้ชำระหนี้ทั้งหมด นะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็ต้องต่อสู้ไปครับบอกว่า ทางธนาคารเนี่ย นะครับ เรียกร้องเงินเป็นก้อนจากตัวลูกหนี้แต่ว่าในเวลาเดียวกันนั้นก็ยอมรับการผ่อนชำระจากลูกหนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับก็สามารถนำมาแนวทางนี้มาต่อสู้ได้ครับนะครับเพราะว่าอย่างนี้ตามกฎหมายถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตของทางเจ้าหนี้ก็คือธนาคารนั่นเองครับ ข้อ2ครับแนวทางต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ การที่ บางครั้งเนี่ยสัญญา บัญชีเดินสะพัดนะครับตามที่เราเข้าใจ เนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะครับ อย่างในกรณีที่เคยพบเจอมานะครับ ก็ธนาคารเนี่ย เวลามีลูกค้ามาขอเปิดบัญชีเดินสะพัดก็ ให้ทำสัญญานะครับในสัญญาก็ระบุว่า บัญชีที่จะเปิดต่อไปเนี่ยนะครับเปิดขึ้นมาเนี่ย เพื่อ ให้ทาง จำเลยนะครับก็คือลูกหนี้เนี่ยนำเงินเข้ามาแล้วก็ธนาคารก็จะหักเงินตรงนั้นนะ เอาไปใช้นะครับเป็นค่าดอกค่าอะไรต่างๆค่าธรรมเนียมในการใช้ค่าดอกทบต้นค่าดอกเบี้ยอะไรต่างๆของแล้วก็ถ้ามีเงินเหลือเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของการนำเงินตรงนั้นนะไปใช้เป็นหักออกไปจากเงินต้นด้วยนะครับ โดยบัญชีเดินสะพัดที่เปิดขึ้นมาตามสัญญาเนี่ย ก็ ทางลูกหนี้ก็ไม่ได้มีการ เบิกเงินเกินบัญชีแต่อย่างใดนะครับ จะมีแต่การนำเงินเข้าไปอย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยให้ท่านต่อสู้ไปในแนวทาง ทำนองที่ว่า ไม่มีการเกิดขึ้นของบัญชีเดินสะพัดเลยนะครับนิติกรรมสัญญาระหว่างกันเนี่ยไม่ใช่บัญชีเดินสะพัดนะครับบัญชีที่เปิดขึ้นมาก็เป็นเพียงแค่บัญชีที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้ ทางโจทก์ก็คือธนาคารเนี่ยหักเงินไปใช้หนี้ เท่านั้นเอง นะครับ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมาคิดทบต้นไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของบัญชีเดินสะพัดแล้วนะครับตรงนี้ท่านก็จะได้จ่ายหนี้น้อยลง นะครับ ในข้อที่3ครับเรื่องนี้ก็มีมาบ่อยๆเหมือนกันครับ เป็นเรื่องของการที่ เมื่อทางลูกหนี้เนี่ยนะครับ จ่ายหนี้ตามสัญญาบัญชีเดินสะพัดหรือ OD เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับก็หยุดจ่ายไป นะครับ พอหยุดจ่ายไปแล้วเนี่ยครับปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยธนาคารก็นำคดีมาฟ้องต่อศาลนะครับเรียกเงินต้นเรียกดอกเบี้ยทบต้นไปด้วยแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเรียกดอกเบี้ยผิดนัดมาด้วยครับ นะครับ เรียกดอกเบี้ยผิดนัดมาด้วย ซึ่ง ไอ้ดอกเบี้ยผิดนัดเนี่ยแหละครับที่เราต้องมาดูกันนะครับว่า ทางธนาคารเนี่ยเขามีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยผิดนัดได้ไหมครับต้องย้อนกลับไปดูสัญญา ไอ้กู้เบิกเงินเกินบัญชีหรือบัญชีเดินสะพัดเนี่ยแหละครับ ว่าเขาระบุเอาไว้ว่าอย่างไรบ้าง นะครับถ้าเขาไม่ได้ระบุว่าให้มีสิทธิ์เรียกดอกเบี้ยผิดนัดได้เนี่ยธนาคารก็จะมาคิดดอกเบี้ยผิดนัดเราไม่ได้ครับนะครับตรงนี้ถ้าเปิดเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยทางลูกหนี้ก็ต้องต่อสู้ไปนั่นแหละครับว่าสัญญากู้เบิกเงินเกินบัญชีเนี่ยที่ทำกันขึ้นมาเนี่ยไม่มีการระบุเอาไว้ว่าถ้าผิดนัดเนี่ยให้ธนาคารคิดดอกเบี้ย กับทางลูกหนี้ได้ในอัตราผิดนัดนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องของดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายน้อยลงไปนะครับ ครับนอกจากนี้นะครับในหัวข้อที่4เนี่ยนะครับ ก็ ถ้าถูกฟ้องมานะครับก็ต้องพิจารณาดูว่าการคิดดอกเบี้ย ทบต้นของธนาคารเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องของการคิดดอกเบี้ยตามบัญชีเดินสะพัดเนี่ยการคิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมันทำให้เกิด หนี้จำนวนมากนะครับ เยอะกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยการคิดดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยต้องมาพิจารณาดูนะครับว่ามันคิดได้ถูกต้องจริงหรือเปล่าซึ่ง ในเรื่องของบัญชีเดินสะพัดเนี่ยนะครับ การคิดดอกเบี้ยคิด ได้จนถึงวันที่สัญญายังมีอยู่นะครับวันใดเนี่ยสัญญายกเลิกไปแล้วก็ต้องคิดดอกเบี้ยในอัตราปกติ เท่านั้น นะครับก็เป็นดอกเบี้ยผิดนัดในอัตราปกติเท่านั้น ในกรณีที่ผ่านมาของผมที่เคยเจอเนี่ยนะครับบางครั้งบางธนาคารเนี่ย คิดดอกเบี้ยผิดก็มีนะครับ อย่างกรณีที่ผ่านๆมานะครับก็อย่างเช่น หลังจากที่ ธนาคารเนี่ยหักทอนเงินเดือนบัญชีเดือนสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ ทางลูกหนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีการเบิกถอนเงินเกินบัญชีอีกแต่อย่างใดนะครับกรณีอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเลิกสัญญากันโดยปริยายอยู่แล้วนะครับทางธนาคารจะมา คิดดอกเบี้ยทบต้น หลังจาก วันที่ ไม่ได้มีการเดินบัญชีต่อกัน นะครับ คิดดอกเบี้ยต่อไปไม่ได้นะครับถ้าคิดก็คือผิด เมื่อผิดแล้วก็เราก็ไม่มีสิทธิ์ นะครับ ทางธนาคารก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องให้เราจ่ายดอกเบี้ยทบต้นตรงนั้นนะครับหรือบางกรณี ด้วยความที่ ลูกหนี้เนี่ยผิดนัดจ่ายหนี้บ่อย ทางธนาคารก็ หลังจากหักทอนบัญชีเสร็จลูกหนี้จะมาขอเบิกเงินเกินบัญชีก็ธนาคารไม่ให้ก็มีนะครับพอไม่ให้ก็คือก็เหมือนกับว่าเป็นการยกเลิกสัญญาไปในตัวด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ก็ คุณไม่ให้ฉันเบิกเงิน คุณก็เลยไม่ได้หักทอนเงินก็บัญชีก็ไม่ได้เดินต่อไปอีกพอไม่ได้เดินต่อไปก็ต้องหยุดคิด ดอกเบี้ยแบบทบต้นนะครับณวันที่มีการเลิกสัญญาโดยปริยายในกรณีนี้นะครับ ครับทั้งหมดก็เป็นทั้ง4หัวข้อนะครับ ก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับท่านใดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับสวัสดีครับ